เต้และน้ำหนึ่งเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนตั้งแต่ยังเด็กเล็ก พวกเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกัน แต่เมื่อเต็มวัยมาถึงความรู้สึกในใจของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เต้เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการวาดรูป และน้ำหนึ่งเป็นคนที่มีความสามารถในการเล่นดนตรี พวกเขาเคยมีความฝันที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อพวกเขาได้เริ่มต้นมีความรู้สึกที่ซับซ้อนกันมากขึ้น ความรู้สึกของพวกเขาต่อกันก็เริ่มเปลี่ยนไป เต้เริ่มมองมุมมองที่ต่างกันเกี่ยวกับความสำคัญของความสำเร็จ และน้ำหนึ่งเริ่มเห็นความสำคัญของความสุข และความพึงพอใจในชีวิต เมื่อความต่างนี้เริ่มก่อให้เกิดความขัดแย้งในความเข้าใจกันของพวกเขาเต้และน้ำหนึ่ง จึงต้องพบกันกับความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของพวกเขา เมื่อเต้และน้ำหนึ่งเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของความต่างกัน และความเห็นในสิ่งต่างๆ ที่พวกเขาทำเขาก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น และเริ่มพบว่าความต่างกันนั้น อาจเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขได้มากขึ้นด้วย ผมขอช่วยเติมเต็มเรื่องราวของเต้และน้ำหนึ่ง ด้วยการเขียนเนื้อเรื่องที่น่าสนใจได้ไหมครับ แน่นอนครับ ขอให้เริ่มต้นจากเรื่องราวของเต้กับน้ำหนึ่งต่อไปนี้ เต้และน้ำหนึ่งเคยเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็ก พวกเขามีความสามารถพิเศษ ทางด้านการสร้างสรรค์ โดยเฉพาะเต้ที่มีความสามารถในการวาดรูป และน้ำหนึ่ง ที่มีความสามารถในด้านดนตรีพวกเขามักจะใช้เวลากันอยู่ในสวนสาธารณะท้องถิ่น ที่นั่นเป็นสถานที่ที่พวกเขาเรียนรู้และกลายเป็นเพื่อนที่มีความสำคัญกันมากขึ้น เมื่อเต็มวัยมาถึงเต้และน้ำหนึ่งได้เริ่มมีความรู้สึกที่ซับซ้อนกันมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงเต้เริ่มมองโลกในแง่มุมมองที่ต่างกันจากเดิม และเริ่มใส่ใจกับความสำเร็จและความเป็นเจ้าของเมื่อเทียบกับน้ำหนึ่งที่เริ่มเห็นความสำคัญของความสุขและความพอใจในชีวิตมากขึ้น ความต่างนี้เป็นสิ่งที่เริ่มสร้างความขัดแย้งในความเข้าใจของพวกเขากันเต้และน้ำหนึ่ง จึงต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของพวกเขาแต่เมื่อพวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของความต่างกันและความเห็นในสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำเขาก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น และเริ่มพบว่าความต่างกันนั้น อาจเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขได้มากขึ้นด้วย เต้และน้ำหนึ่งเคยเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็ก พวกเขามีความสามารถพิเศษ ทางด้านการสร้างสรรค์ โดยเฉพาะเต้ที่มีความสามารถในการวาดรูป และน้ำหนึ่ง ที่มีความสามารถในด้านดนตรีพวกเขามักจะใช้เวลากันอยู่ในสวนสาธารณะท้องถิ่น ที่นั่นเป็นสถานที่ที่พวกเขาเรียนรู้และกลายเป็นเพื่อนที่มีความสำคัญกันมากขึ้น เมื่อเต็มวัยมาถึงเต้และน้ำหนึ่งได้เริ่มมีความรู้สึกที่ซับซ้อนกันมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงเต้เริ่มมองโลกในแง่มุมมองที่ต่างกันจากเดิม และเริ่มใส่ใจกับความสำเร็จและความเป็นเจ้าของเมื่อเทียบกับน้ำหนึ่งที่เริ่มเห็นความสำคัญของความสุขและความพอใจในชีวิตมากขึ้น ความต่างนี้เป็นสิ่งที่เริ่มสร้างความขัดแย้งในความเข้าใจของพวกเขากันเต้และน้ำหนึ่ง จึงต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของพวกเขาแต่เมื่อพวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของความต่างกันและความเห็นในสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำเขาก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นและเริ่มพบว่าความต่างกันนั้น อาจเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขได้มากขึ้นด้วย เจ้าของความสามารถที่ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับในชุดวาดรูปของเต้ที่ชื่อว่า และฉันรักเธอ ทำให้มีความสนใจเพิ่มขึ้นจากบรรดานักวาดและผู้ชมงานศิลปะเซตอัพนี้ประกอบด้วย2สติกเกอร์ที่สามารถใช้เป็นซองจดหมายหรือเล่นในซองของเด็กๆได้และเป็นที่ยอมรับในวงการดนตรีของงอน้ำหนึ่งที่ชื่อว่าเพลงที่ร้องไห้ที่ได้รับความนิยมจากผู้ชมที่มีความสนใจในเพลงแนวอินดี้และแบล็กมิวสิก มันเป็นสถานที่ที่เขาได้เล่าเรื่องราวของชีวิตความรักและความหวังของเขาให้ผู้อื่นได้รับรู้ และในช่วงหนึ่งความรู้สึกที่อยู่ในใจของเต้เริ่มเปลี่ยนไปเขาเริ่มรับรู้ถึงความรักที่มีต่อน้ำหนึ่งมากขึ้น แต่ก็รู้ว่าการบอกสิ่งนั้นออกไปไม่ได้เพราะความกลัวที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่กันเสียไป ในขณะที่น้ำหนึ่งก็เริ่มรับรู้ถึงความสำคัญของเต้ในชีวิตของเขามากขึ้น แต่ก็รู้ว่าต้องการเวลาในการตัดสินใจและให้โอกาสให้เต้เข้ามาในชีวิตของเขา สุดท้ายเต้และน้ำหนึ่งต้องเผชิญกับความจริงและความกลัวในการเปิดเผยความรู้สึกของตนเองพวกเขาจะทำอย่างไร ในการรับมือกับความสัมพันธ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ และความรักของพวกเขาจะสามารถผ่านพ้นไปด้วยความสุขหรือไม่มาติดตามเรื่องราวของเต้และน้ำหนึ่งเพื่อค้นพบคำตอบในส่วนต่อไปของเรื่องราวที่น่าติดตามกันได้เลย